รักเล่ห์เสน่ห์ลวง ช่องสาม ทฤษฎีสหวงศ์ สุนิสาเจ็ด รักเธอทุกวัน ช่องสาม พิยดาอัครเสรณี ธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ สุภาพบุรุษชาวดิน ช่องเจ็ด สาวิกาชัยเดช ธนาสุทธิกมล แรมพิศวาส ช่องสาม ภัทรพลศิลปาจารย์ ณปภาตันตระกูล พฤกษาสวาท ช่องสาม สราวุธ มาทอง พัชรินทร์จัดกระบวนพล รักนี้หัวใจเราจอง ช่องสาม ธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ เจนี่เทียนโพสุวรรณ แก่งกระโดน ช่องเจ็ด ภานุสุวรรณโน ทิคำพร ฤทธาอภินันท์ รักแท้แซ่บหลาย ช่องเจ็ด เขตฐานทัพ อารยาเอฮาเกต กลิ่นแก้วกลางใจ ช่องสาม พัชระนามปาน อิสริยาสายสนั่น ชุมแพ ช่องเจ็ด รังสิโรจน์พันเพ็ง นุจรา สุขท่าไม้ ดังดวงหฤทัย ช่องเจ็ด สุกลวัฒน์คณารส อุสามณีไวยทยานนท์ น้องเหมียวเขี้ยวเพชร ช่องเจ็ด ศิวัฒน์ โชติชัยชรินทร์ สาวิกาชัยเดช มาเฟียที่รัก ช่องสาม ชาคริตแย้มนาม ณปภาตันตระกูล สตรีที่โลกลืม ช่องเจ็ด ธนาสุทธิกมล วรนุช วงศ์สวรรค์ สายใยสวาท ช่องเจ็ด สเตฟาน สันติวีรบุญชัย สุวนันท์คงยิ่ง นางสาวผ้าคีริ้ว ช่องสาม ณัฐพลลียวนิช ศิลพันธ์วัฒนจินดา บุพเพเล่รัก ช่องเจ็ด ณัฐวุฒิสกิจใจ พัชราภา ชัยเชื้อ ทาสรักทรนง ช่องห้า ภูทเนศ หงมานพ พิมมาดาบริรักษ์สุภกร ตุ๊กตาเริงระบำ ช่องเจ็ด ภัทรพล ศิลปาจารย์ เขมนิจ จามิกร เสี่ยงลวงเสี่ยงรัก ช่องเจ็ด อุสามณีไวทยานนท์ สเตฟาน สันติวีระบุญชัย ลิขิตกามเทพ ช่องสาม กฤษดาพรเวโรจน์ แอนทองประสม คู่ปั่นคู่ป่วน ช่องเจ็ด กวี ตันจรารักษ์ เอมี่ กลิ่นประทุม ตลาดน้ำดำเนินรักสอง ช่องเจ็ด ระพีพัฒน์เอกพันกุล สาวิกาชัยเดช จำเลยรัก ช่องสาม ชาตโยดม หิรัญยันทิติ รินลณีศรีเพ็ญ เจ้าพ่อจำเป็น ช่องสาม วิทยาวสุไกรไพศาล ณปภาตันตระกูล ดาวเปื้อนดิน ช่องเจ็ด วีรภาพสุภาพไพบูลย์ วรนุช วงศ์สวรรค์